สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ อยู่กับผมนายกระเบื้องครับ ก็ขอฝากเพจนายกระเบื้องเช่นเคยนะครับ ไปกดติดตามแล้วก็กดถูกใจได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีอะไรผมจะแจ้งไว้ในช่องทางนั้นอีกช่องทางหนึ่งครับ เอาล่ะ กลับเข้ามาสู่ Ark the Legend ขวัญใจมหาชนของเรานะ ก็ผู้เดินทางแห่งความโลภของเราได้เดินทางมา ถึงตอนที่มีชื่อว่าเมืองที่ไร้ซึ่งหัวใจนะครับ วันนี้ผมจะขอทำหนึ่งตอนนะ เพราะว่าตอนนี้ยาวมากๆเลยทุกคน เออว่าว่าอะไรนะครับ ไม่ไม่มีเหลือเลยเหรอ อืม ใช่อะเมื่อหลายเดือนก่อนก็มีมาจำนวนหนึ่ง แต่มันก็ถูกขายหมดอย่างรวดเร็วเลย ทั้งนั้นเราจะมาอีกทีเมื่อไหร่กันนะครับ ร่างที่ค่อนข้างเล็กของพ่อค้ากล่าวถามด้วยน้ำเสียงที่หมดหวัง เจ้าของร้านขายสินค้าพิเศษไหวไหลให้ในขณะที่ส่ายหน้า อืม ก็ไม่แน่ใจนะ บางทีก็หลายเดือน ไม่แน่ว่าครั้งหน้าอาจจะเป็นหกเดือนเลยก็ได้ละมั้ง แต่ก็ตามปกติน่าจะสี่เดือนนะ นอกจากว่ากำหนดการส่งจะมอบมันจะล่าช้าแล้วจำนวนของมันก็ยังมีน้อย พอสินค้าถูกส่งมาก็ถูกขายออกแทบจะหมด เออ ก่อนนะ มันเป็นไอเทมหายากนี่ มะ มะ ไม่จริงอ่ะ พ่อค้าคนตรงหน้านี้พลันห่อไหล่ เจ้าของร้านถึงกับเผยรอยยิ้มขณะที่ยกนิ้วขึ้นมาให้ อืม แต่เจ้าค่อนข้างโชคดีอยู่ เออ ครับ ครับ ร้านของเรามีส่วนลดสำหรับผู้ซึ่งเดินทางมาไกลในทุกๆปี ไอเทมทุกชิ้นที่จัดวางอยู่บนโต๊ะ โดยจะมีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมันจะสิ้นสุดถึงเพียงแค่สัปดาห์นี้เท่านั้น อืม คิดว่ายังไง เจ้าเดินทางมาไกลถึงขนาดนี้ ทำไมไม่หยิบไม่หยิบจ่ายใช้สอยสินค้าดูสักชิ้นนี่ล่ะ ที่อย่างนี้ค่อนข้างจะเล็กนะ ไอเทมส่วนใหญ่รอบๆตัวเจ้าล้วนแต่พิเศษทั้งสิ้น อาจจะได้ราคาที่ดีกว่าหาซื้อจากพื้นที่อื่นด้วยซ้ำไป เจ้าของร้านตอนนี้เผยอาการอยากขายสินค้าจนน่ารำคาญขึ้นมา ถ้าหากว่าเป็นคนอื่นได้ยินคงจะตกหลุมพรางนี้ไปแล้ว แต่ว่าพ่อค้าตรงหน้าเพียงแค่มองชั้นวางสิ่งของและส่ายหน้าให้ ไม่เป็นไรครับ ระหว่างผู้เล่นกับพ่อค้าพิเศษนั้นมักจะมีความแตกต่างกันอยู่ เมื่อใดที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนกับ เอ็น พี ซี ผู้เล่นทั่วไปจะไม่ต้องกังวลเรื่องของราคา แต่ว่าราคาของร้านค้าไม่ว่าจะเป็นร้านทั่วไปหรือว่าร้านขายอาวุธมันมักจะแตกต่างกันไปในตามแต่ละหมู่บ้านอยู่แล้ว ผู้เล่นส่วนใหญ่ต่างก็มองเป็นส่วนต่างเล็กน้อย ในขณะที่พวกเขาต่างไม่ได้ใส่ใจนัก ส่วนอีกทางหนึ่งพ่อค้ามือฉมังนั่นไม่ใช่ ราคาที่ต่างกันระหว่างพื้นที่คือความกว้างใหญ่ของราคา มันอาจจะทำให้พวกเขารวยล้นหรือว่าหมดตัวได้เพียงเพราะแค่ส่วนต่างแค่นี้ แต่ไม่ได้มีเพียงเท่านั้น เอ็น พี ซี ในร้านพิเศษบ่อยครั้งมักจะลวงหลอก คิดที่จะปล่อยขายไอเทมในราคาตลาดเริ่มตกต่ำให้กับพวกเขา ในเมื่อพวกเขาเห็นสิ่งของลดราคา บางครั้งก็ไม่ได้คิดลังเลขณะที่เข้ากินเหยื่อจนได้รับสินค้าความนิยมตกต่ำลงที่ลดราคาเอามาไว้ในคลอง พ่อค้าที่เชื่อคำพูดของ เอ็น พี ซี หลายต่อหลายรายถึงกับล้มละลายเพียงชั่วข้ามคืน การค้าระหว่างเจ้าของร้านและพ่อค้านั้นเปรียบเสมือนกับการดวลดาบของนักรบก็ไม่ปาน อืม คิดดูให้ดีสิ สิ่งของนั้นยากจะพบเจอ อีกทั้งมันยังมีน้อยไม่ว่าจะหาที่ไหน ตรงนี้ไม่ใช่ว่ามีของลดราคาอยู่หรอกหรือ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเจ้าซื้อหามูลค่าสักร้อยเหรียญทอง นอกจากจะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ข้าน่ะจะขอมอบของแถมพิเศษให้ด้วยนะ ถ้าหากเจ้าของร้านยอมทุ่มเทขนาดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> มั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นสินค้าที่ขายไม่ออกนั่นแหละ เออ ไม่ ไม่เป็นไรครับ ไว้ผมจะมาใหม่นะ อืม แย่จังนะ กะว่าจะให้ของแถมพิเศษสักสองชิ้นอยู่เชียว ถ้าเกิดเปลี่ยนใจก็กลับมาหาได้ทุกเมื่อ เจ้าของร้านยังคงตื้อไม่เลิก พ่อค้าคนนี้เพียงแค่ส่ายศีรษะให้ก่อนที่จะหันตัวออกจากร้าน ฮึม คิดว่าจะหลอกกันได้อย่างนั้นเหรอ แค่ดูของก็บอกได้แล้ว ว่าราคามันตกต่ำไปกว่าครึ่งแล้วนะราคาตลาดน่ะ แต่เอาเถอะ สถานที่ห่างไกลแบบนี้ก็คงจะไม่มีละนะ ผู้เล่นที่กำลังบ่นออดแอดนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากพ่อค้าฮอบบิทนามว่าซิดนั่นเอง ถ้าหากว่าเป็นเมื่อก่อนอาจจะต้องโดนหลอกล่อด้วยสินค้าลดราคาแบบนี้ไปแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้ซิดไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว หลังจากได้ลิ้มรสความขื่นขมและหอมหวานจากสหายรักนามว่า ARK ที่ช่วยดูแลเขาเป็นอย่างดี ก็ ARK ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะทุกคน ทุกคนฟังไว้นะ เขาได้เติบโตขึ้นมากและเป็นพ่อค้าที่มากประสบการณ์ นอกจากนี้แล้วซิดยังได้รับชื่อเสียงมหาศาลที่นาการันในฐานะของพ่อค้า เขาเล่นเกมอย่างหนักหน่วงเพื่อสร้างชื่อเสียงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งหมดนี้ที่ได้รับมาก็เป็นเพราะสถานการณ์อันยุ่งเหยิงอยู่ภายในนาการันนั่นเอง สองเดือนผ่านไปแล้วนับตั้งแต่ที่อาร์คนิมไปจากซิวาน่า ซิดพูดกับตัวเองในขณะที่นึกย้อนไปถึงอดีต ในช่วงเวลาเหล่านั้นอาณาเขตทั้งสิบสองแห่งเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมาก เพราะว่าเกิดการบุกโจมตีขึ้นของกิลด์ ตำแหน่งหลอร์ดจึงได้เปลี่ยนมือกันเป็นว่าเล่นจนยากต่อการรักษาเอาไว้ แต่แล้วช่วงเวลาแห่งความสมดุลก็กลับมาถึงหลังจากที่ผ่านความวุ่นวายที่แสนยาวนาน ท่ามกลางกิลด์ทั้งหลายที่เข้าร่วมท้าชิงตำแหน่งหลอร์ด หลายกิลด์ไม่อาจจะอยู่รอดเพราะค่าใช้จ่ายในการทำสงครามที่เกิดขึ้น แต่มันก็มีหลากหลายพันธมิตรที่ทำสำเร็จได้ปรากฏขึ้น หนึ่งในพันธมิตรเมื่อจับจองตำแหน่งได้ พวกเขาก็จะได้ถือครองมันไว้ได้อย่างมั่นคง ตอนนี้มีพันธมิตรถึงห้าฝ่ายภายในนาการัน เมื่อห้าพันธมิตรถือครองตำแหน่งกันครบแล้ว ทั่วทั้งนาการันจึงเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ กิลด์ใหญ่เหล่านี้ล้วนแต่ไม่พึงพอใจกับปราสาทเพียงแค่หนึ่ง เป้าหมายแรกของผู้เล่นคือการได้รับปราสาทและตำแหน่งลอร์ด เมื่อพวกเขาได้กลายเป็นลอร์ดแล้ว พวกเขาจะสั่งสมค่าความดีความชอบจนสามารถได้รับตำแหน่งไวเคานต์ และนั่นคือจุดเริ่มต้น หากพวกเขาบากบั่นได้รับปราสาททั้งสามแห่ง พวกเขาจะได้รับตำแหน่งเป็นเอิร์ล และพวกเขาก็จะยังได้รับส่วนแบ่งมาจากปราสาทหลายๆแห่ง เพิ่มเติมอีกด้วย เมื่อกล่าวมาถึงตรงนี้ พูดกันว่าเมื่อใดที่พวกเขาได้รับอาณาเขตทั้งหกแห่งเอาไว้ในครอง พวกเขาจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นมาควิส และถ้าเกิดว่าได้ครอบครองทั้งสิบสองอาณาเขตในนาการันแล้วล่ะก็ พวกเขาจะมียศถาบรรดาศักดิ์ให้กลายเป็นราชา ถึงแม้ว่าข้อมูลเรื่องตำแหน่งราชาจังยังไม่มีผู้ใดทราบ แต่มันก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเป็นบรรดาศักดิ์ที่ดีเลิศที่สุดในหมู่ผู้เล่น การจะได้รับมานั้นมันต้องผ่านความยากลำบากเหนือจินตนาการ ด้วยเหตุนี้เองพื้นที่ของนาการันจึงเกิดยุคแห่งสงคราม นามว่าสงครามชิงชัย ทว่ากองกำลังของทั้งห้าพันธมิตรมีกำลังอำนาจที่ทัดเทียมกันอยู่ ไม่มีใครในพวกเขาครอบครองกำลังที่มากเกินพอจะได้รับปราสาทแห่งอื่นๆเพิ่ม แม้ว่าพวกเขาจะมีกำลังสำรองที่เก็บงำเอาไว้ แต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องสำแดงถึงพลังอำนาจ หากพวกเขาเผยไพ่ในมือเร็วจนเกินไปแล้วล่ะก็ กองกำลังที่เหลือจะทำการเพ่งเล็งมายังพวกเขาก่อน และด้วยเหตุนี้พันธมิตรทั้งห้าจึงต่างก็รั้งรอและตรวจสอบกิลด์อื่นๆที่ด้อยกว่าตัวเองเพื่อหวังจะรวบรวมควบกันไว้และได้รับปราสาทมาเพิ่ม ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมพลังอันใหญ่ยิ่ง เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันสไปเดอร์แมนนะทุกคน พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่เริ่มจะลดน้อยลงในช่วงสงครามเย็น ขั้วอำนาจใหญ่ต่างก็ต่อสู้กันและกันเป็นการลับ สิ่งสำคัญที่จะอยู่รอดในช่วงสงครามเย็นได้นั้นก็คือสมดุลแห่งปัจจัย พันธมิตรทั้งห้าต่างลงทุนเป็นเม็ดเงินไปไม่น้อยกับอาณาเขตของตัวเอง และยังตั้งอกตั้งใจอยู่กับการพัฒนาพื้นที่ พวกเขาล้วนลงทุนกับกองกำลังทหารเพื่อให้การจัดอันดับถูกยกระดับขึ้น ทั้งหมดที่พวกเขาทำก็เพื่อรายรับที่เพิ่ม และหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือน ในบรรดาห้าพันธมิตรมีหนึ่งชื่อที่เพิ่มขึ้นมาที่มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาล เป็นพันธมิตรเฮอร์มิสที่ได้รับอาณาเขตซิวาน่าไปไว้ในครอบครองนั่นเอง อดีตนั้นอลันและ ARK ได้ตระหนักดีถึงสภาพทางภูมิศาสตร์ที่ได้เปรียบของซิวาน่า เมื่อพันธมิตรเฮอร์มิสคว้าซิวาน่าเอาไว้ได้อย่างมั่นคงได้แล้ว พวกเขาต่างก็เลือกลงทุนเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลกับอาณาเขตแห่งนี้ พวกเขากลายเป็นอาณาเขตแรกที่ถูกเลื่อนระดับขึ้นเป็นอาณาเขตระดับสี่ นอกจากนี้ความดีความชอบทั้งหมดที่ทำให้พวกเขาสามารถพัฒนาขึ้นมาได้ก็เป็นเพราะว่าสำนักงานการค้าที่ ARK ได้ก่อสร้างโดยเล็งเห็นผลเอาไว้ก่อนหน้านี้ เมื่อตำแหน่งลอร์ดได้เปลี่ยนมือ สำนักงานการค้าก็ได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นหอการค้าแห่งทวีป เพื่อที่จะจัดเก็บภาษีมาเอาไว้พัฒนา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้พวกเขามีก้าวที่เหนือล้ำกว่าอาณาเขตอื่นๆถึงหนึ่งก้าวเสมอ <laughs> เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดก็คือสุดยอดพ่อค้าซิดคนนี้นี่เอง ซิดเผยรอยยิ้มอย่างพึงพอใจ ซิดรับงานที่หอการค้าแห่งทวีปก็เป็นเพราะว่า ARK ยัดเยียดตำแหน่งนี้มาให้ ผู้นำองค์กรก็เป็น เอ็น พี ซี ที่ ARK ให้ความไว้วางใจอย่างโวโคซู และด้วยเหตุนี้มันจึงไม่ได้ต่างอะไรกับเส้นทางที่โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบ ซิดตอนนี้กลายเป็นผู้จัดการธุรกิจแล้ว เขาต้องรับผิดชอบการซื้อขายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างภายในหอการค้าแห่งทวีป และเขายังต้องจัดหาสิ่งของอีกมากมายมาขาย ภายในหนึ่งสัปดาห์ ซิดมีเงินหมุนเวียนนับหมื่นหมื่นเหรียญทอง เป็นเพราะว่าการทำธุรกรรมครั้งใหญ่เช่นนี้ ทักษะทั้งหลายของซิดจึงเพิ่มระดับขึ้นราวกับบ้าคลั่ง เพราะค่าประสบการณ์จากธุรกรรมที่ผ่านๆมา ซิดตอนนี้ผ่านระดับเลเวลสองร้อยไปเรียบร้อย และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ได้รับฉายาสุดยอดพ่อค้าจากพ่อค้าทุกๆคนที่ต่างก็เผยความอึ้งทึ่งให้กับตัวเขา โหโหโห นั่น นั่นมันซิด เขาเป็นตำนานพ่อค้าที่มีเงินหมุนเวียนหลายพันเหรียญทองภายหนึ่งสัปดาห์ เพียงแค่สองเดือน เขาถึงกับได้รับการแต่งตั้งจากแผนกคนต่างถิ่นของหอแห่งทวีปเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าผลประกอบการระยะสั้นของเขามันมากล้น เลยได้รับฉายาสุดยอดพ่อค้าจากกิลด์พ่อค้าไมดัสหรือยังไงนะ ใช่แล้วเหรียญตาบนอกนั่นหมายถึงการยอมรับจากกิลด์ไมดัสซึ่งจะมอบให้กับผู้มีฉายาสุดยอดพ่อค้ายังไงล่ะ อืม นี่มันน่าทึ่งจริงๆเลย ว่าแต่มีกี่คนกันที่ได้รับฉายาสุดยอดพ่อค้านะ แถมตอนนี้ยังไม่ได้มีเพียงเท่านั้นนะ สุดยอดพ่อค้านั้นจะได้รับการดูแลระดับ วี ไอ พี จากทางกิลด์เลยล่ะ และเขาจะได้รับข่าวสารระดับวงใน เฮ้ย ใครบ้างจะรู้ล่ะ ว่าข่าวสารระดับวงในน่ะจะช่วยเสริมเรื่องการค้าได้อีกมากแค่ไหน จริงมาก เงินทุนของเขาตอนนี้แทบจะเพียงพอสร้างกิลด์หนึ่งหรือว่าสองที่ได้เลย เมื่อซิดปรากฏตัวที่ศูนย์การค้าภายในกิลด์ไมดัส เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบแห่งความริษยามาจากทั่วทุกสารทิศ นับถือเข้า นับถือให้มากขึ้นไปอีก ซิดถึงกับอุบความดีใจเอาไว้ทุกๆครั้ง แต่มันก็มีบางคนระหว่างทางที่เผยความสงสัย หืม แต่แล้วทำไมคนมากมีถึงได้สวมใส่ชุดแบบนั้นกันล่ะ เฮ้ย ใช่แล้ว ไม่ใช่ว่านี่กลิ่นมันออกจะแย่ไปหน่อยหรือไงเนี่ย ซิดสวมใส่ชุดระดับต่ำ นอกจากนี้แล้วเขายังง่วงจนไม่มีเวลาไปซักล้างหรือว่าทำความสะอาดร่างกายให้ดี เฮ้ย คิดว่าพวกคนรวยคงไม่ค่อยสนใจในเรื่องเครื่องแต่งกายแล้วหรือเปล่านะ บรรดาพ่อค้าต่างก็พยักหน้ารับและพูดคุยกันต่อไป แต่ว่าความคิดของซิดถึงกับต้องสว่างวาบขึ้นมาเพราะคำพูดของพวกเขา ฮึม เจ้าพวกนี้มันไม่รู้อะไรเลย ชิ ที่จริงเราน่ะไม่มีเงินแม้แต่ทั้งแค่เรื่องกินเลย จะไปพูดอะไรถึงเรื่องเสื้อผ้ากันล่ะ ถูกต้อง เขาเป็นผู้จัดการธุรกิจสำหรับคนต่างถิ่นของหอแห่งการค้าแห่งทวีป เป็นพ่อค้าผู้ซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญทองภายในหนึ่งสัปดาห์ สุดยอดพ่อค้าที่กิลไมดัสต่างก็ให้การยอมรับ ความจริงภายนอกนั้นช่างน่าทึ่งยิ่งนัก แต่แล้วความเป็นจริงเบื้องหลัง เขาเพียงแค่ได้รับเงินเดือนจากหอการค้าแค่เท่านั้น แน่นอน ตอนนี้เขาได้รับเงินเดือนพอที่จะใช้จ่ายและยังมีโบนัสมาก มันก็เพียงพอสำหรับพ่อค้าคนอื่นๆสำหรับการกินและใช้ และถ้าเกิดว่าเก็บออมให้ดีๆ ก็อาจจะร่ำรวยได้ แต่ทว่าเงินส่วนใหญ่ที่ได้รับมาจะต้องถูกส่งมอบให้กับ ARK <laughs> ทุกคน เออ ARK ก็เป็นคนรีดไถอยู่ข้างหลังนี่เองนะ <laughs> ไม่รู้ว่าซิดเราจะหลุดพ้นวงจรหนี้เน่าเฟะไปได้เมื่อไหร่เนาะ เหมือนกับเป็นหนี้นอกระบบเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยว ผมฮาตอนจบมากเลยทุกคน เอาไว้ไปต่อกันใน part ถัดไปนะครับ